อ่ะ ตรงกินนี่อ่ะ อ่ะข้าเทให้ในเร็ว มาลูกอ่ะ มา เร็ว โอ้นี่ข้าว มังกรทองก่อนนะ เห็นไหม นี่ข้าวมะลิตามังกรทองก่อนนะนี่โอ้ได้กินของดีนะ ปีนี้ปีมังกรทอง พวกเจ้าได้กินข้าวมังกรทอง จะได้โชคลาภร่ำรวยนะ ให้โชคพ่อเอง อ่ะ กินนี่อ่ะ ต้อง ขันดิขันดิเอกเล็กดิ เร็วขันให้ฟังหน่อยเร็ว ขันให้ฟังหน่อยเร็ว ขันให้ฟังหน่อยเร็ว เร็วขันให้ฟังหน่อยเอกเล็ก เอกเล็ก